อย่าดื่มน้ำหลังจากกินปลาเด็ดขาดเพราะว่าน้ำจะทำให้ปลามีพื้นที่ในการว่ายหลังจากนั้นคุณจะรู้สึกบลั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 กในท้องของคุณใครมันจะกินปลาสดๆลงไปในท้องพร้อมน้ำ1 ลิตรวะมีได้อายคนอีสานแหมกินปลาซิ่วดิบแล้วก็กินน้ำลงไปน้ำ
เมื่อคืนเนี้ย
ทำไมฮะ
พี่เพิ่งไปนอนกับตำรวจมา
หมายถึงไปนอนกับคนในเครื่องแบบเลยเหรอ
ทำไมต้องตื่นเต้นด้วยพี่นอนอยู่ในคุกตำรวจนั่งเฝ้าอยู่ข้างนอก
ผู้ใหญ่บ้านในทุกๆเช้าหวัดดีพ่อแม่พี่น้องบ้านโคกอีเกิงเน้อมื้อนี้เฮาสิมีประซุ่มผู้ใหญ่บ้านเน้ออย่าลืมมาประซุ่มกันเด้อโอ้เอาล่ะนักเรียนครูจะไปทำธุระนะนักเรียนหลังจากครูเดินออกจากห้องไป5 วินาที พูดไปเอาไว้ เวลาเถียงกับใครสักคนเสร็จแล้วเพิ่งมาคิดคำเถียงดีๆได้
เอ้ยกูน่าจะเถียงแม่แบบนี้นะ ถ้าเถียงแบบเนี้ยกูชนะไปแล้ว
ใครที่คุ้นป่าแห่งนี้พวกคุณไม่เด็กแล้วนะครับเพราะว่าคนป่ามันจ้องจะเล่นคุณอยู่ยังไงล่ะระวังโจตอนตัวเองอยู่ม.1 สงสัยว่าทำไมพี่ม.6 มาสายกันจังจนตอนนี้ตัวเองอยู่ม.6 ก็แอบสงสัยว่าทำไมน้องม.1 มาเร็วกันจังตอนแรกๆก็สงสัยครับพอตัวเองขึ้นม.6 ปุ๊บเลิกสงสัยทันทีย่อใส่กางเกงในมากเลยนะครับมันจะมีเพื่อนบางคนที่แบบผมยืนอยู่เฉยๆแล้วเพื่อนที่อยู่ใกล้ๆก็เอาสติ๊กเกอร์ตบฟรีมาติดที่หลังผมแล้วผมก็โดนตบทั้งวันเลยใช่เพื่อมันเป็นการแกล้งที่ perfect ที่สุดแหละส่วนผมโดนแกล้งอะไรบ้างนั้นผมโดนสติ๊กเกอร์ตุยตูดฟรีผมขี่รถไม่รู้หรอกเฮ้ยดิเพื่อนเราสร้างตามแบบจริงเหรอวะใช่เพื่อนกูดู YouTube มา3 รอบเลยนะแล้วทำไมกูได้แบบนี้วะเออนี่แหละเขาเรียกว่างบประหยัดไอ้น้องเดี๋ยวค่อยทาสีเพิ่มคอนกรีตเอาทีหลังใช่ครับเวลาที่ดูคลิปบ้านสวยๆใน YouTube แล้วเอามาทำตามมันมักจะไม่เหมือนตลอดเลยสื่อโทษเก๋มากมีคนบอกว่าโลมาเป็นสัตว์ที่น่ารัก
เอ๊ะอยากกินกล้วยว่าอยากกินตับเด็กหน่อยมันหนีกันนะ
นี่เป็นตัวบ้าอะไรวะเนี่ยชาวต่างชาติที่ลงเมื่อผมพยายามเบ่งขี้แต่มันไม่ยอมออก ดีดิกูไม่ได้กินขนมปังแล้วก็สเต็กเนื้อเลยเบ่งยากชิบหายเมื่อคุณกำลังกินข้าว ข้าวอร่อยอร่อยแต่เผลอไปดูข่าวพระบิดา <laughs> ข่าวแต่พุ่งผมเวลาเถียงกับใครสักคนเสร็จแล้วเพิ่งมาคิดคำเถียงดีๆได้
เอ้ยกูน่าจะเถียงแม่แบบนี้นะ ถ้าเถียงแบบเนี้ยกูชนะไปแล้ว
เมื่อครูถามถึงงานค้างก่อนสอบสิ่งที่ผมทำงานอะไรครูไม่มี งานอะไรส่งงานอะไรไม่มีหรอกอาจารย์จะสอบแล้วเนี่ยมาทวงงานอะไรไร้สาระทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้พอติดศูนย์มาก็โวยวายอย่าลืมส่งงานกันนะทุกคนนะเมื่อผมลองนวดแผนไทยครั้งแรก นวดแผนไทยวิญญาณไหลออกจากร่างภาพนี้ก็ห้ามเมื่อเช้ากูไปใส่บาตรกับแม่มาตอนนั้นมีหมาเดินผ่านมาพอดีแม่กูเลยด่าหมาว่าหากินตั้งแต่เช้าเลยนะมึงแล้วยังไงต่อวะแล้วตอนนั้นก็มีพระเดินมาบิณฑบาตพอดี กูว่าพระได้ยินเต็มสองหูเลยแหละ เมื่อผมอยากยืนเท่ๆในขณะที่เพื่อนขับรถมอเตอร์ไซค์สิ่งที่ผมคิดไปเลยเพื่อนเราจะไปปราบเหล่าร้ายด้วยกันความเป็นจริง
ว้ายกลับดีๆหน่อยสิโทษทีเพื่อนกูเหยียบเบรกไม่เป็น
เรียบร้อยครับเทกระจาดกระทั่งคณะสไปเดอร์บวม